โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็โอเคคลิปนี้จะมาอธิบายความสามารถของแม่สาวสุดเซ็กซี่ของเรานะผมก็คือ Becca นั่นเอง โอเคนะผมก็แม่สาวคนนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแต่ความเซ็กซี่นะผมแต่การ สไตล์การยิงปืนของเขายังจะเร่าร้อนอีกซะด้วยนะฮะก็เป็นตัวละครยอดฮิตของผู้ชายหลายๆคนนะผมคือที่ผู้ชายหลายคนเลือกหยิบ Becca มาเล่นนะผมคือ ไม่ได้ต้องการเลยนะฮะแค่ต้องการ ต้องการต้องการเล่น Becca เพื่อที่จะดูขาของเขานั่นเองนะผม นะฮะ เพราะขาเพราะเพราะว่าขาของเธอช่างมันเรียวเหลือเกินนะผม อดใจไม่ได้นะครับผม โอเคทีนี้เราไปดู skill แรกของของเขากันเลย skill แรกแบบที่หนึ่งนะฮะก็คือ skill ulti ของเขานะผมชื่อว่า Bullet Storm นะผม อ่า skill แบบ แบบแรกของเขาเนี่ยจะทำให้ Becca ใช้กระสุนได้ไม่จำกัดใน ช่วงระยะเวลา เวลาหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะไม่ได้ยาวมาก โอเคทีนี้ ulti แบบที่สองเขานะผมจะทำการ ใช้ได้ต่อเมื่อเราต้องปลดล็อก rank ยี่สิบสาม ก่อนนะฮะ โอเคก็ ulti แบบที่สองเขาเนี่ย นอกจากที่ นอกนอกนอกจากที่ Becca สามารถใช้กระสุนได้ไม่จำกัดแล้วเนี่ยยัง ยังเพิ่ม อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ยังเพิ่มการเขาเรียกไงยังเพิ่มโอกาส critical อีกนะครับผม เพิ่มเป็นอย่างมากเลยนะเพิ่มโอกาสการตีติด critical เป็นอย่างมาก เมื่อกดใช้ skill นี้นะครับผม โอเคก็ cooldown skill นี้จะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบวินาทีกันเลยนะครับผม ส่วนถ้าเป็น ulti แบบแรกเนี่ยนะฮะ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับ ส่วนใหญ่คน คนใหญ่พอเล่น Becca ถึงเลเวลยี่สิบสามเขาก็ต้องเล่นแบบที่สองอยู่แล้วฮะต่อให้ cooldown นานกว่าแต่มัน ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคทีนี้เราไปดู skill ที่สองของ Becca บ้างนะครับผมเป็น skill personal skill นะก็เป็น skill ที่ต้องกดใช้นะผมชื่อว่า Sentry Stance นะผม ก็ อ่ะอธิบายแบบแรกก่อนก็คือ หลังจากที่ทำการกดใช้ skill เนี้ยเนี่ย Becca จะทำการนั่งลงนะผมแล้วก็ ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะ เออแล้วก็ หันซ้ายหันขวาได้แค่ นิดหน่อยนะผมจะไม่สามารถหันหลังหันอะไรก็ได้นะครับผมคือเหมือนแบบปักหลักปักหลักเป็นเสานั่งยิงอยู่กับที่เลยนะ โอเค ซึ่งการที่เราใช้ skill นั้นมันจะทำให้ อืม เพิ่ม damage เพิ่ม damage ของเราที่ ที่เราทำกับศัตรูนะครับผม ซึ่ง skill นี้ใช้ได้เฉพาะกับ อาวุธที่เป็นปืนเท่านั้นนะ อาวุธระยะประชิดจะใช้ skill นี้ไม่ได้นะครับผม อ่า ก็จะทำการเพิ่ม damage ให้กับอาวุธของเรานั่นเอง แล้วก็ยัง อ่า ลดเวลาเข้าและออกของ skill นี้ด้วยนะ เวลาเข้าและออกของ skill นี้ก็คือทุกครั้งที่เรากดเนี่ย กดปุ๊บมันจะนั่งใช่ไหม แล้วพอเราจะกดเพื่อออกอ่ะ มันจะเร็วขึ้น เออ มันจะเข้าออกเร็วขึ้นนะ โอเค ทีนี้ไปดูแบบที่สองเขาบ้างนะครับผม อ่า จะทำการ หลังจากที่ หลังจากที่ Becca กดนั่งและยิงไปแล้วเนี่ย จะทำ ทุกครั้งที่ Becca ทุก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 วินาทีที่ผ่านไปเนี่ย damage ของ Becca จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จน จนจะไปสุดที่ระดับ อ่า ที่ยี่สิบเนอะ ก็คือสองเท่าของ damage ปัจจุบัน เออ damage ปกติของเขานะผม นะ คือเขาจะยิงไปเรื่อยๆอ่ะ เออ แต่จะสุดแค่ damage สองเท่าจาก damage พื้นฐานของเขาเนอะ อ่า แล้วก็จะ max อยู่แค่นี้ละ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่าที่เราจะนั่งยิงแล้วแบบยิงจนไปให้ถึง เอ่อ damage สองเท่าเนี่ย เออ จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ซึ่ง การที่เราจะไปถึงสองเท่าของ damage เราได้เนี่ย มันจะทำให้ Becca ต้อง อยู่เป็นเป้านิ่งแบบนานมากครับผม นะ ซึ่งส่วนตัวผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง ผมจะใช้แบบแรกนะ อ่า เพราะว่าเวลาเราสู้จริงเราไม่ค่อยได้มีโอกาสนั่งนิ่งๆยิงศัตรูแบบเพลินๆอยู่แล้วอ่ะ เออ นะครับ โอเค ทีนี้ไปดู skill ที่สามของเขานะครับผม เออ ผมลืมบอกเลย cooldown skill ว่ะ โอเค skill ที่ skill Sentry Stance นะครับผม cooldown skill อยู่ที่ อ่า ไม่มี cooldown นะฮะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ อ๋อ อ่า คือหลังจากที่กดใช้ skill นี้ไปแล้ว มันจะมีผลแค่สิบวินาทีนะผม แล้วก็จะหมดไป ส่วนแบบที่สองนี่คือคุณจะนั่งทั้งวันก็ได้อะนั่งยิงทั้งวัน เออ damage มันก็แค่เพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่า เท่านั้นอะแค่นั้นเอง แล้วค่อยๆเพิ่มด้วยนะ เออ ไม่มี cooldown ด้วย โอเคครับ ไปดู skill แบบที่สามนะฮะ ชื่อว่า เอ่อ Blue Eyes นั่นเอง โอเค skill นี้เนี่ย จะเพิ่มโอกาสในการ ตีแล้วติด critical นะครับ เมื่อ ศูนย์เล็งของเราอะทำการ โฟกัสอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับผม โอเคทีนี้ไปดูแบบที่สองนะครับผม จะเพิ่ม เพิ่มโอกาส การตีแล้วติด critical ต่อเมื่อ เป้าเล็งของเรา ยัง โฟกัสไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปเลือกเอาว่าเราอ่ะเวลาเล่นเราเวลาเราเล่น Becca เราชอบ ยิงแบบสไตล์ไหน บางคนอาจจะชอบแบบยิงแบบตอนที่เป้ามันโฟกัสเต็มที่แล้วแล้วค่อยยิงหรือว่าบางคนแบบสายรีบไงสายแบบขี้เกียจรออะไรเงี้ยก็เออยิงยิงยิงแม่งไปอะไรเงี้ยก็ ถ้าสายขี้เกียจรอก็อาจจะต้องเลือกแบบที่สองนะผมแต่ถ้าเกิดสายแบบเน้นเออสายแบบรอได้ชิวๆอะไรเงี้ยก็เลือกแบบที่หนึ่งไป นะ แต่ว่า สองอันเนี้ยมันจะ มีข้อแตกต่างคืออย่างแรกนะครับผม ถ้าเรารอให้เป้าเราหุบก่อนถ้าอย่างแรกเนี่ย skill แบบแรกเนี่ย ถ้าเรารอให้เป้าหุบก่อนแล้วค่อยยิงนะครับผมจะทำการเพิ่มโอกาสการติด critical เป็นอย่างมากนะครับเน้นว่าเพิ่มเป็นอย่างมาก อ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราเลือกแบบที่สอง สำหรับคนขี้เกียจรอนะ มันแค่จะทำการ เพิ่มโอกาสการติด critical เฉยๆนะครับคือแบบเพิ่มธรรมดาไม่ได้เพิ่มอย่างมากหรือหรือเพิ่มระดับปานกลางหรืออะไรนะฮะ มันบอกแค่ว่าเพิ่มเฉยๆก็อาจจะ ดูทรงแล้วก็คือไม่ได้เพิ่มมากนั่นเองครับ อืม ก็ต้องเลือกเอานะฮะแต่ว่า ถ้าถามใจผมเลยนะผม ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยิง ผมเป็นคนรีบยิงอ่ะผมจะไม่ค่อยแบบค่อยๆเล็งและยิงอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะแบบเจอปุ๊บผมก็ยิงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะแบบถ้าเราเจอ mastermind ฝั่งหนึ่งเขาเก่งๆเล่นเป็นอะไรเงี้ยเราแบบ เราไม่ค่อยมีเวลาให้มานั่งเล็งเท่าไหร่นะครับ โอเคส่วน skill สุดท้ายครับเป็น passive skill นะเออ skill ที่สาม skill ที่สี่เป็น passive skill หมดเลยนะเป็น skill ติดตัวก็ไม่ต้องกดใช้นั่นเองนะฮะ โอเค skill ที่สี่แบบแรกนะครับผม อ่า Scavenger นะครับผมชื่อ skill นะ อ่าทุกครั้งที่ศัตรูถูกฆ่าลง ด้วยปืนเนี่ย จะทำการ drop กระสุนจำนวนเล็กน้อยด้วยนะครับ อ่า ไม่ว่าไม่ว่า Becca จะเป็นคนใช้ปืนฆ่าหรือจะเป็นเพื่อนในทีมใช้ปืนฆ่าเนี่ย ไอ้ไอ้ซอมบี้ที่ตายอ่ะมันก็จะ drop กระสุนจำนวนเล็กน้อยไว้ด้วยนะครับผมเออก็เหมือนแบบ เป็น skill ที่เพิ่มทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยเนอะเผื่อแบบกระสุนขาดแคลนอะไรกันก็เออก็เป็น skill ติดตัวที่ดี เออโอเคทีนี้ไปดูแบบที่สองนะผมแบบที่สองจะทำการปลดล็อกเมื่อเลเวล เออไม่ใช่เป็นเลเวลเดต้องบอกว่า rank จะทำการปลดล็อกเมื่อ rank สิบเจ็ดนะครับผมนะสำหรับ skill ที่สี่แบบที่สองนะครับผม อ่าก็ skill นี้ ทุกครั้งที่เรา ทุกครั้งที่เราหรือเพื่อนในทีมเรายิง headshot ใส่ศัตรูได้เนี่ย จะทำการ drop กระสุนจำนวน ปานกลาง นะครับ อืม ก็เลือกเอาฮะว่าแต่จริงๆพูดถึง ถ้าให้ผมเลือกนะผมว่า ก็ต้องแบบที่สองปะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าคนที่ใช้ปืนยิงเนี่ย เพราะว่า skill เนี้ย skill ที่สี่เนี่ยของ Becca เนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะว่า ว่า ต้องฆ่าศัตรูด้วยปืนเท่านั้นนะครับถึงจะถึงถึงศัตรูเนี่ยจะทำการ drop กระสุนมาให้เนอะ อ่า ถ้าเพื่อนเราหรือเราใช้อาวุธระยะประชิดฆ่าศัตรูเนี่ย ศัตรูจะไม่ drop กระสุนให้นะครับผมนะ <coughs> เออ เข้าใจตรงกันนะ ซึ่งส่วนใหญ่ เวลาเราใช้ปืนยิงซอมบี้หรือเพื่อนเราใช้ยิงซอมบี้เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะเล็งที่หัวปะผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ ถ้าถ้ามีจังหวะผมเล็งที่หัวได้ผมก็จะเล็งที่หัวไง เออซึ่งผมก็ไม่ได้มานั่งสังเกตรายละเอียดขนาดนั้นก็ อ่า แล้วแต่ละกันผมว่านะ เออจะเลือกหนึ่งหรือสองก็ได้หมดอะ ส่วนใหญ่ Becca เองก็ ถ้าเราจัดของแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ บริหารงบประมาณเงินในตัวเราดีๆอะ ยังไงเราก็มีเงินซื้อกระสุนอยู่แล้วเพื่อนเราก็เช่นกันเพื่อนเราก็ต้องมีเงินซื้อกระสุนอยู่แล้วถ้าเขาแบบบริหารดีๆนะ อ่า โอเคทีนี้ไปดู equipment ที่ผมใส่ให้บ้างนะครับผมใส่ให้กับ Becca บ้างซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งเล่น Becca มาแค่ rank สิบเอ็ดนะครับผม คือผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถ เล่นทุกตัวให้แบบ rank มันสูงๆและทุกตัวแล้วค่อยเอามาทำคลิปจริงๆนะผมเพราะว่ามันใช้เวลานาน นะฮะ ใช้เวลานานนานมากยิ่งโดยเฉพาะ ถ้าใครที่เคยเล่นจะรู้ดีเลยว่า Mastermind เนี่ย กว่าจะได้เล่นตาหนึ่งนี่คือแบบมันหาห้องนานมากครับ Survival ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเกมมันทำให้เลเวลของ ตัวละครมันขึ้นยากนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าตัวเลเวลตัวละครมันขึ้นยากนะมันขึ้นง่ายเว้ยแต่ว่า ด้วยความที่เกมเนี้ยมัน หาห้องยากอะ่ะ เหมือนไม่รู้ว่าคนมันเล่นน้อยหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่าแบบ Optimize ของเกมมันไม่ดีนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่คือมันหาห้องนานมากซึ่งกว่าจะได้เล่นนี่ก็คือต้องใช้เวลานานนะครับผม มันเลยทำให้เลเวลเรา กว่าจะได้คือแบบแม่งนานจริงนะฮะ คือกว่าถ้าเกิดผมจะเล่นให้แบบเลเวลตันทุกตัวนะ แบบปลดล็อกของแบบปลดล็อกพวก equipment point อะไรให้หมดอะ ผมว่ากว่าผมจะได้ คลิปคลิปตัวตัวหนึ่งอะผมว่าเผลออาทิตย์ละตัวจริงๆอาทิตย์ละตัวอาจจะน้อยไปด้วย <coughs> ทำไม่ทันจริงผมก็เลย ขอละกัน Becca จริงๆเป็น Becca เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่า ในความรู้สึกผมเขาเขาเน้นยิงอย่างเดียวนะครับคือแบบ คือความสามารถของ skill ตัวละครเขามันแบบแค่ยิงทำ damage แค่นั้นเลย ไม่ได้มีแบบ skill ช่วยเพื่อนอะไรเลยนะฮะ หรือแบบไม่ได้ support เลยคือเหมือนเป็นตัวทำ damage หลักๆ แถมยัง แถมยังนะครับ ไม่มี skill เอาตัวรอดหรืออะไรเลยนะฮะ คือถ้าเกิดโดนโดนศัตรูเข้าประชิดได้ปุ๊บ คือแม่งกลายเป็นตัวอ่อนแอทันทีเลยนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัวนะ แต่แต่แต่ถามว่าเขาตีแรงไหมเขาตีแรงจริงครับ แต่ว่าปืนเขาต้องดีด้วย ถ้าเขามีปืนดีก็สบาย โอเค ส่วนเราไปดูทางฝั่ง Equipment บ้างนะผม ซึ่งผมใส่ ตอนตอนนี้ผมยังมี rank แค่สิบเอ็ดเนอะ Equip Point ผมแค่แปดอ่ะ เออ สูงสุดได้แค่แปดตอนนี้ มันมันจะสูงสุดได้ที่สิบห้านะครับผม Equip เป็น Point เนอะ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่แปดผมก็จะเลือกใส่แค่อ่า High Grade Ammo ระดับหนึ่งเนอะ ซึ่ง perk ชิ้นนี้ก็ทำการเอ่อทำให้เวลายิงใส่เวลายิงปืนใส่ศัตรูแล้วนะทำให้ศัตรูเกิดเกิดการ knock knock back ก็คือแบบกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในระดับปานกลางเท่านั้นนะฮะ ส่วนอันนี้ เอฟ เอ็ม เจ round สองนะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับปืนเราในระดับปานกลางนะฮะ โอเค ส่วน perk อันสุดท้ายนะผม Wallet ระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะทำการเพิ่มเงินให้เรา เพิ่มเงินให้เราในช่วงต้นเกมนะครับจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นนะ แค่นี้ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Becca ช่วง rank สิบเอ็ด นะครับ ก็ใส่ได้แค่นี้จริงๆนะ ใครก็สำหรับใครที่มีแนวคิดหรือคอมเมนต์อะไรที่แบบดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ว่าจริงๆ Becca ควรจะต้องเล่นยังไงหรืออะไรยังไงนะฮะหรือผมอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบ Becca มันไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะผมนะแต่ส่วนตัวผมผมผมเฉยๆนะกับตัวนี้ โอเคก็คลิปนี้เท่านี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม